Hello everybody สวัสดีครับทุกคน Today we are going to learn about parts of car, but we are going to learn about the outside of the car first. แต่เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของรถยนต์ด้านนอกก่อนนะครับ Uh, first of all, I like to say welcome back to Ghost English Channel นะครับ ยินดีต้อนรับสู่ Ghost English นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันเลยนะครับกับคำศัพท์ต่างๆนะครับ License plate หรือ number plate ก็คือป้ายทะเบียนรถ Bonnet หรือ hood กระโปรงหน้า Headlights ไฟหน้านะครับ Hazard lights hazard นะครับ lights ไฟฉุกเฉิน Indicators หรือ turn signals ก็คือไฟเลี้ยว Side lights ไฟข้าง Aerial หรือ antenna ก็คือเสาอากาศนะครับ Bumpers ก็คือกันชนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวนี้ antenna ยังมีใช้อยู่หรือเปล่านะครับ กับรถปัจจุบันนะครับ เพราะเดี๋ยวนี้เสาอากาศก็ไม่ค่อยมีแล้วนะครับ มาดูต่อครับ Fog lights นะครับ หรือ fog lamps ก็คือไฟตัดหมอก High beams low beams ไฟสูง ไฟต่ำ Side mirrors นะครับ ก็คือกระจกข้าง Windshield windscreen กระจกหน้า Windows ก็คือหน้าต่างนะครับ หน้าต่างรอบๆรถนะครับ Windshield wipers นะครับ เห็นไหมครับ ตามรูปก็คือที่ปัดน้ำฝน Roof ก็คือหลังคา Roof rack ก็คือเหล็กบนหลังคาสำหรับที่เอาไว้ขนของนะครับ Roof rack นะครับ มาดูกันต่อนะครับ Backup lights ไฟถอยหลัง Brake lights ไฟเบรก Rear defroster defroster นะครับ ตัวละลายฝ้าด้านหลังนะครับ Petrol tank gas tank หรือ fuel tank ถังน้ำมัน Fuel cap ฝาน้ำมัน Rear windshield กระจกหลังนะครับ Tailpipe หรือ exhaust pipe ท่อไอเสียนะครับ Exhaust pipe นะครับ ท่อไอเสียนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ Wheels ล้อรถนะครับ ไปไหนไม่ได้ถ้าไม่มี wheels Tires หรือ tires นะครับ เขียนเขียนได้ สอง แบบนะครับ ยางรถยนต์ Spare tire คือคือยางอะไหล่นะครับ Thanks very much for watching. ถ้ามีอะไรผิดพลาดพลั้งไปขออภัย apologize ไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ Please subscribe, like and share, then follow from Ghost English. Cheers.